สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวกัลยาณีนุ้ยเปรมเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองนะคะแล้วก็เป็นประธานชมรมนักศึกษาพยาบาลสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่ของคณะพยาบาลศาสตร์เพื่อการรณรงค์นวมินทราธิราชค่ะร่วมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคำขวัญที่ว่า บุหรี่ทำลายสิ่งแวดล้อม Tobacco Threat to our environment ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมรณรงค์การไม่สูบบุหรี่นะคะ เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่ยืนยาว เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อตนเอง ครอบครัว และก็สังคมค่ะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเลิกบุหรี่อยู่นะคะ สู้ๆค่ะ
ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเลิกสูบบุหรี่ทุกคนนะคะ
ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ที่จะเลิกสูบบุหรี่นะคะ ต้องทำให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะสำหรับผู้ที่กำลังจะเลิกสูบบุหรี่ทุกท่านนะคะ เราขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณนะคะ เราเชื่อว่าคุณทำได้และขอให้คุณเชื่อว่าตัวเองก็ทำได้ค่ะสู้ๆค่ะ
หนูขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเลิกบุหรี่นะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเลิกสูบบุหรี่นะคะ
สู้ๆนะคะ หนูเชื่อว่าพวกคุณทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ